ศาลจังหวัดนครราชสีมาวันนี้ได้อ่านคำพิพากษาหลังจากสถาบันวิจัยสิ่งแวดล้อมสแกราชจังหวัดนครราชสีมาเป็นโจทยื่นฟ้องนายธัญญาจันอาจนักวิจัยองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติเป็นจำเลยในข้อหาขโมยกบปากใหญ่โคราชซึ่งเป็นกบสายพันธุ์ใหม่ที่ได้มีการค้นพบไปจำนวน3ตัวเหตุเกิดเมื่อเดือนมิถุนายนปีที่แล้วทั้งนี้เนื่องจากทั้งสององค์กรได้ศึกษาวิจัยกบสายพันธุ์นี้ร่วมกันแต่กบเกิดหายไปทำให้นายธัญญาซึ่งเป็นนักวิจัยตกเป็นผู้ต้องสงสัยว่าเป็นผู้ขโมยกบศาลพิเคราะห์แล้วเห็นว่าหลักฐานมีไม่เพียงพอจึงให้ยกฟ้องจำเลยหลังคดีสิ้นสุดทั้งสองฝ่ายก็ไม่ติดใจเอาความกันแต่ยืนยันต่างฝ่ายต่างเดินหน้าทำการศึกษาวิจัยกบสายพันธุ์นี้ต่อไปกบปากใหญ่โคราชเพิ่งพบในป่าสงวนมณฑลสแกราชอำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมาเมื่อปี 2546 โดยมีการขึ้นทะเบียนเป็นกบสายพันธุ์ใหม่ไปเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาลักษณะเป็นกบมีขนาดใหญ่กว่ากบทั่วไปส่วนหัวกว้างตามีเปลือกตาพาดขวางบริเวณหางตาและมีรอยพับของผิวหนังพาดลงไปจนถึงลำตัวรวมทั้งยังมีขนขึ้นที่ขาหลังอีกด้วย